สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะอยู่กับผมกาวินห้ากันอีกรอบนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาจัด tier list ให้ Kamen Rider ไกมุทุกตัว ในเรื่องไรเดอร์ไกมุ <laughs> ตัวแล้วก็ทุกร่างนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมา อินไกมุอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาดูอะไรไกมุอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราจะมาจัด tier list ให้ พวกตัวในเรื่องไกมุกันนะครับก็ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากไกมุร่าง แรกก่อนเลยก็คือ Orange นะครับ ซึ่งผมว่า เราจะเอาตามความ เก่งแล้วกันนะ ความเก่ง ความเก่ง <laughs> โอเค ก็เริ่มจากไกมุก็ทำไกมุธรรมดาก็ถือว่าถ้าให้สู้กับพวกตัวอื่นที่เป็นร่างธรรมดา ผมว่ามันก็เก่งนะ คือก็ไม่ได้แย่เลย เพราะฉะนั้นผมให้ประมาณ แต่แบบผมต้องเว้นที่ให้พวก แบบ พวกตัวที่แบบมันเก่งกว่าได้ไง เพราะฉะนั้นผมให้ประมาณกลางแล้วกันก็คือ B นะครับ โอเค ต่อไป Pineapple ก็คือสับปะรดนะครับ สับปะรดผมรู้สึกว่ามันก็จะมีความแบบมีอาวุธหลากหลายนะ มันเป็นยังไงนะ ลูกตุ้มใช่ไหม ลูกตุ้มแล้วลูกตุ้มมันขยายใหญ่ได้ ผมว่า มันก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะ ผมให้ประมาณเนี้ย มากกว่านิดนึง ส่วนอันนี้ อิจิโกะใช่ปะก็คือสตรอเบอรี่ร่างไก่มูนะครับ ให้ประมาณสัก มันมีอาวุธอะไรนะ เป็นแบบ อาวุธนินจา เพราะฉะนั้นผมให้ มันก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะ แต่คือแบบ ผมจำได้มันมีท่าไม้ตายแล้วใส่ดาบด้วยแล้วมันจะแบบยิงออกมาได้เป็นหลายๆแฉกอะ ให้ประมาณนี้แล้วกัน ต่อไป watermelon เอา A ไป <laughs> แตงโมนะครับ ก็คือขยายร่างเป็นร่างตัวใหญ่ เออนั่นแหละ ส่วนมีร่างวิสานะครับ ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ เออแต่ว่าผมจะให้ประมาณ วันนี้แล้วกัน ถือว่าไม่แย่มากนะครับ ส่วนไออันนี้นะครับ fresh orange <laughs> ส้ม ส้มแบบ ส้มที่แบบ มันดูดีอะ <laughs> จะเรียกยังไงดีวะ ซึ่งมันก็ยังไงมันก็ต้องดีดีกว่าส้มปกตินะ <laughs> ผมไม่รู้มันเก่งจะเก่งขึ้นได้ยังไงอะ ผมให้ประมาณนี้แล้วกัน ต่อไป banana กล้วย ไก่มุกล้วยนะครับ ใช่ของบารอน เพราะฉะนั้น ว่า มันก็จริงมันก็ไม่ได้ดูเก่งมากนะ <laughs> ให้ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ต่อไปนะครับ จิมบ้า จิมบ้าอะไรวะ ไก่มูจิมบ้าเลมอน จิมบ้าเลมอนมันทำอะไรได้นะ ผมจำไม่ได้ เอ่ม ไม่รู้อะเพราะว่าแต่มันเป็นโซดาไอ้มันเป็นใช้ Energy Lock Seed ไง ฉะนั้นก็ ถ้าวันนี้เหมือนกันผมจำไม่ได้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่า เชอร์จิมบ้าเชอรี่เนี่ย ผมว่าต้องให้ A เพราะว่า มันถ้าผมจำไม่ผิดมันจะวิ่งเร็วขึ้นป่ะ เออ ส่วนอันนี้ครับก็ให้ผมก็ยังให้ A อยู่ดี ผมรู้สึกว่ามันก็ ยังแบบ อันนี้มันชื่อร่างเลยนะ มันชื่อร่างธง <laughs> มันชื่อร่างธง คาชิโดกิอาร์มใช่ป่ะ อันนี้ เออคาชิโดกิอาร์ม มันก็มีธงขึ้นมา แล้วก็มีไออาวุธดีเจตึกตึกตึกตรงนั้น ผมว่ามันก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะ ถึงมันก็ถึงว่าเป็นร่างแบบรองสุดยอดอะไรอย่างนี้ อันนี้ร่าง V1 นะครับ ผมขอให้ประมาณแบบ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ พิเศษอะไรมากอะ แต่คือมันแบบอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยน2 V3 เอ้ยเปลี่ยนเป็นนิโกะเป็น V3 เปลี่ยนเป็นไรเดอร์แมนเปลี่ยนเป็น X อะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นแบบล็อกซิตรวมใช่ปะรวมโชวะ แต่ถ้าเป็นอิจิโกะอย่างเดียวผมให้ C นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันรวมจริงๆ ผมก็จะให้ประมาณแบบ A ก็ยัง A ไม่ก็ B เลขต้นๆ แต่ผมให้ C ก่อนแล้วกัน ไม่งั้นแบบไม่ค่อยมี ตัวข้างล่างข้างล่างเลย ต่อไปนะครับบารอน บารอนนะครับก็เก่งนะครับ แต่ก็ ก็เป็นอยู่ก็เป็นกระสอบทรายอยู่ดี <laughs> ก็เป็นอยู่ประมาณ วันนี้นะสิเป็นบารอนเป็นพระรองที่แบบหนึ่งในพระรองที่ก็ไม่ค่อยแบบขนาดนั้นนะ <laughs> อะไรประมาณนั้น ต่อไปนะครับ จิมบ้าพีช ใช่ป่ะจิมบ้าพีช ฉะนั้นก็ให้ประมาณ ไหนเดีย พีชมันแบบ ไม่ได้อะไรมากอ่ะ เพราะฉะนั้นให้ประมาณแบบ ประมาณนี้แล้วกัน เพราะพีชมันถ้าจำไม่ผิดคือมันจะมีความสามารถในการฟัง ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องความเก่งอะไรเลยอ่ะ ส่วนอันนี้ S tier ไป ไออะไรนะตะกร้าผลไม้ <laughs> เดี๋ยวนะคิดว่ามีอาร์ม <laughs> ผมลืมได้ไงวะ ก็คิดว่ามีอาร์มก็ยังไงก็ต้อง S อยู่แล้ว คือ ก็เรียกว่ารวมทุกอาวุธนะครับ ต่อไป ร่างทุเรียน ไก่มูร่างทุเรียน อยู่ประมาณ วันนี้กัน เออผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้แรงไปกว่าอะไรมากนะ เออผมว่ามันแล้วแต่คนใช้อะอย่างเช่นถ้าบาบูใช้แม่งก็เก่งอะ ก็ให้ประมาณแบบ ประมาณนี้ ผมปรับอันนี้ลงมา C ดีกว่า <laughs> ปีศาจ ต่อไปครับ อันนี้จิมบ้าอะไรวะ อ๋อ ไกมุสีดำ ไอ้ส้มสีดำ แล้วก็เลมอนเอเนจีสีดำ ผมว่ามันก็โอเคนะ ให้ประมาณหลังอันนี้แล้วกัน ผมมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากหรอกกับจิมบ้าเลมอนธรรมดา ส่วนไกมุได้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่าก็ถ้าผมเดาให้ผมเดาว่ามันก็อาจจะใช้พลัง drive ได้ น่าจะนะ ถ้าใช้พลัง drive ได้ก็โกงเลยดิ โกงก็ ประมาณเนี้ย ถ้ามันวิ่งเร็วเหมือนได้จริงๆนะ แต่ถ้าผมผิดผมก็ขอโทษด้วยจริงๆ ต่อไปนะครับซังเกสึเมลอน แบบธรรมดานะซังเกสึน่าจะ ธรรมดาธรรมดา มันมีโล่อะแต่อะไรวะมันชื่ออะไรนะพี่ชายมิจจี้นะครับ อ๋อทาคาโทระทาคาโทระ ทาคาโทระมันก็เก่งนะ แต่คือมันก็ได้โล่มาไงแต่คือมันเก่งไงซังเกสึเพราะฉะนั้นก็ให้ประมาณแบบA แล้วกัน A ประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าจะรับมือไอแตงโมไหวหรือเปล่านะซังเกสึแต่ก็ ได้ส่วนอันนี้โฟเซ่ก็ให้ประมาณข้างหน้า ทางเกสึธรรมดากัน ส่วนอิจิโกะ อิจิโกะอาร์มส์ ผมว่ามันก็ น่าจะดีขึ้นนิดนึง ส่วนอันนี้ร่างบูโดองุ่น ซังเกสึยังเป็นซังเกสึอยู่นะครับ ผมว่าก็ให้ประมาณเนี้ย แต่มันน่าจะหลังอิจิโกะ ส่วนอันนี้มะม่วง มันก็ ไม่ต่างอะไรกันมาก แต่ก็ให้ประมาณ นี้แล้วกัน <laughs> คือมันก็เป็นทาคารุระอะทุกคนรู้ทาคาโทระเก่งซังเกสึเก่ง ใช่ไหม ใคร ไม่เห็นด้วยก็ โอเค <laughs> คุณเคยดูไกมุไหม ซังเกสึมันเก่งนะ